ค่ะ สวัสดีนักศึกษากศนที่น่ารักทุกท่านนะคะ พบกับคุณครูนิ่มนวลหมวดดารักษ์ ครูผู้ช่วย กศนอำเภอโนนสะอาด จังหวัดอุดรธานีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ คุณครูจะมาให้ความรู้ในรายวิชาภาษาไทย พทสามหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายค่ะ สำหรับคลิปนี้จะเป็นตอนที่สองของรายวิชาภาษาไทย การพูดเรื่องที่หนึ่ง มารยาทในการพูด มาดูมารยาทในการพูดข้อที่หนึ่งนะคะ หนึ่ง ใช้คำพูดสุภาพเหมาะสมกับกาลเทศะและบุคคล ให้เกียรติกับผู้ที่เราพูดด้วย รู้จักใช้คำที่แสดงถึงความมีมารยาท เช่น ขอบคุณ ขอบใจ เมื่อผู้อื่นทำคุณต่อเรา และกล่าวขอโทษ ขออภัย เสียใจ ในโอกาสที่กระทำการล่วงเกินกับผู้อื่น ข้อที่สองนะคะ ไม่พูดจาเยาะเย้ย ถากถาง ดูหมิ่น เหยียดหยาม เสียดสีผู้อื่น ไม่พูดจายกตนข่มท่าน พูดชี้จุดบกพร่องหรือปมด้อยของผู้อื่น ให้เกิดความอับอายค่ะ มาดูข้อที่สามนะคะ ไม่ผูกขาดการพูดและความคิดแต่เพียงผู้เดียว ให้โอกาสผู้อื่นได้พูดบ้าง ไม่พูดตัดบทในระหว่างที่ผู้อื่นกำลังพูด ควรคอยให้ผู้อื่นพูดจนหมดกระบวนการแล้วจึงพูดต่อค่ะ ข้อที่สี่ เมื่อพูดจาคัดค้านหรือโต้แย้ง ควรจะเหมาะสมกับโอกาสและมีเหตุผลเพียงพอ ไม่ใช้อารมณ์ ควรใช้คำพูดที่นุ่มนวล ไม่ให้เสียบรรยากาศของการพูดคุย ข้อที่ห้า การพูดเพื่อสร้างบรรยากาศ ให้เกิดอารมณ์ขัน ควรเป็นเรื่องตลกขบขันที่สุภาพ ไม่หยาบโคลน หรือพูดลักษณะสองแง่สองง่าม ข้อที่หก ไม่พูดติเตียนกล่าวหาหรือนินทาผู้อื่นต่อหน้าชุมชน หรือในขณะที่ผู้ที่เราพูดถึงไม่อยู่ด้วย ข้อที่เจ็ด ควรพูดด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล ชวนฟัง ไม่ใช้น้ำเสียงห้วนๆหรือดุดันวางอำนาจเหนือผู้อื่น ผู้ฟัง รู้จักใช้คำ คะ ครับ นะคะ นะครับ หน่อย เถิด จ้ะ นะ เสริม การพูดให้สุภาพ ไพเราะน่าฟัง เรื่องที่สอง ลักษณะการพูดที่ดี การพูดของแต่ละบุคคลในแต่ละครั้งจะดีหรือไม่ดี อย่างไรนั้นเรามีเกณฑ์ที่จะพิจารณาได้ ถ้าผลการพูดที่ดีจะมีลักษณะดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อหนึ่ง ต้องมีเนื้อหาดี เนื้อหาก็จะต้องเป็นเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพอนามัย เนื้อหาที่ดีต้องตรงตามจุดมุ่งหมายของผู้พูด ผู้พูดมีจุดมุ่งหมายการพูดเพื่ออะไร เพื่อความรู้ ความคิด เพื่อสร้างความบันเทิง เพื่อจูงใจโน้มน้าวใจ เนื้อหาจะต้องตรงตามเจตนารมณ์ของผู้พูด และเนื้อหานั้นต้องมีความยากง่ายเหมาะสมกับผู้ฟัง มีการลำดับเหตุการณ์ ความคิดที่ดีมีระเบียบไม่วกวน จึงจะเรียกว่ามีเนื้อหาที่ดี ข้อที่สอง ต้องมีวิธีการถ่ายทอดดี ผู้พูดจะต้องมีวิธีการถ่ายทอดความรู้ ความคิด หรือสิ่งที่ต้องการถ่ายทอดให้ผู้ฟังเข้าใจง่าย เพื่อความเชื่อถือและประทับใจ ผู้พูดต้องมีศิลปะในการใช้ถ้อยคำ ภาษา และการใช้น้ำเสียง มีการแสดงกิริยาท่าทางประกอบในการแสดงออกทางสีหน้า แววตา ได้อย่างสอดคล้องเหมาะสมกับการพูดจึงจะเกิดประสิทธิผล ข้อที่สาม มีบุคลิกภาพที่ดี ผู้พูดจะต้องแสดงออกทางกายและทางใจได้อย่างเหมาะสมกับโอกาสที่พูดอันประกอบด้วยรูปร่างหน้าตา ซึ่งเราไม่สามารถที่จะปรับเปลี่ยนอะไรได้มากนัก แต่ก็ต้องทำให้ดูดีที่สุด การแต่งกายและ กิริยาท่าทางในส่วนนี้ เราสามารถที่จะสร้างภาพให้ดีได้ไม่ยาก จึงจำเป็นที่จะช่วยสร้างบุคลิกภาพที่ดีได้ ส่วนทางจิตใจนั้นเราต้องสร้างความเชื่อมั่นให้ตัวเองให้สูง มีความจริงใจและมีความคิดริเริ่ม ผู้พูดที่ดี บุคลิกภาพที่ดี จึงดึงดูดให้ผู้ฟังเชื่อมั่น ศรัทธาประทับใจได้ การสร้างบุคลิกภาพที่ดีเป็นคุณลักษณะอันสำคัญอย่างหนึ่งของผู้พูดค่ะคลิปตอนที่สองของรายวิชาภาษาไทยนะคะ ก็จบลงแล้ว หวังว่านักศึกษาจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ